สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนเลยนะครับใครกำลังมองหารถมือสองสักคันนะครับแล้วอยากได้มองหารถที่คุณภาพคัดเกรด A นะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะครับคุณมาที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับมีรถมือสองประมาณสี่ร้อยคันนะครับเรามีรถเข้ามาใหม่บ่อยๆนะครับเดือนหนึ่งเข้ามาใหม่น่าจะประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบพอเราขายนะอย่างเดือนที่แล้วนะครับยอดขายเป็น new high บริษัทเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคันนะครับใครสนใจรถมือสองนะครับคัดเกรด A นะต้องบอกงี้ครับรถมือสองสักคันหนึ่งเนี่ยคุณสามารถซื้อที่ไหนก็ได้นะซื้อกับปากซอยบ้านเลยนะครับซื้อกับที่อำเภอที่คุณอยู่นะครับซื้อได้ครับแต่ถ้าคุณอยากได้เกรด A รับประกันมีคนตรวจรถให้ก่อนส่งมอบนะครับรับประกันนะครับว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์โดยผู้เชี่ยวชาญมีออกเอกสารใบ cer รับประกันให้นะครับว่าไม่มีกับไมค์กอไมค์ไม่มีชนหนักนะครับไม่มีจมน้ำนะไม่มีอุบัติเหตุหนักๆมานะครับคุณมาที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับคัดรถมือสองคุณภาพเกรด A เพราะอะไรครับรถมือสองหนึ่งคันเราไม่ได้ใช้สองเดือนเราไม่ได้ใช้สองปีเราจะใช้อีกสิบปีครับเราจะใช้อีกสิบห้าปีครับถ้าเราไม่ใช้แล้วเราไปขายต่อมันได้ราคานะครับเพราะรถมันเดิมนะครับรถมันสวยนะครับเราไม่ใช้แล้วขายต่อเราได้ราคานะครับหรือเราส่งต่อให้ลูกหลานนะครับเอาไปใช้ต่อก็สบายใจพอรถไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มีจมน้ำนะครับไม่มีกับไม้กอไม้นะเราก็ยิ่งรถแบบเนี้ยพวกรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับไม่มีเขาเรียกว่า มีประวัติศูนย์ครบนะครับไม่มีชนหนักนะเราสามารถเช็คได้เลยนะครับอย่างเมื่อวานนี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่เยอะมากนะเดี๋ยวผมจะมาทยอยถ่ายนะเพราะว่าอะไรช่องเนี้ยเป็นช่องที่อัปเดตรถเข้าใหม่ใช่ไหมนะครับผมก็จะมาถ่ายให้พี่รับให้พี่รับชมแบบนี้ขออนุญาตนะเริ่มต้นที่คันนี้กันเลยนะครับของแร <laughs> ผมต้องบอกว่าของแรจริงๆนะครับเพราะผมอยู่เพชรยนต์มาสามปีอะนะครับรุ่นเนี้ยมาคันที่สองนะสำหรับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium โคตรสวยอะครับป้ายแดงออกมาเท่าไหร่คุณรู้ไหมป้ายแดงออกมาล้านเจ็ดนะ ปีหนึ่งเจ็ดไมล์เก้าหมื่นครับเป็นไฮบริดนะครับประหยัดน้ำมันประมาณยี่สิบสองโลลิตรแล้วได้เป็นตัวท็อปสุดฟังก์ชันมันครบครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนหมื่นนิดๆเองนะครับโคตรคุ้มผมบอกเลยคันนี้ใครได้ไปถูกกว่าป้ายแดงประมาณล้านหนึ่งกว่าๆนะครับสวยกริปรถมือเดียวนะครับแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์มีให้แหละนะครับ blind spot ด้านข้างนะว่าใครจะมาแซงมีให้ครบครับแล้วคุณดูภายในเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามี cruise control แต่ cruise control เจ้าของเดิมไม่น่าจะไม่เคยใช้อะนะครับพลาสติกยังอยู่เลยนะครับ push start ให้แล้วไมล์เก้าหมื่นครับฟังก์ชันครบกล้องถอยจอ touch screen มี navi นะมีตัวเป่าลมอ่าตรงเนี้ยอีกหนึ่งฟังก์ชันของตัวท็อป Camry นะมันสามารถมีลมออกมาได้อะให้เย็นหลังอะนะครับซ้ายขวาได้เนี่ยตรงเนี้ยปรับตรงเนี้ยนะครับมี nanoe แอร์แยกฝั่งมีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายให้แล้วแล้วคุณดูด้านหลังนะครับมีแอร์หลังนะมีตัว control ตรงเนี้ย control ได้หมดเลย control เอ่อตัว ม่าน control แอร์ control เบาะนะครับครบถ้วนนะครับฟังก์ชันตัวท็อปนะครับเราได้สีดำโอ้โหถูกกับป้ายแดงเป็นล้านคันเนี่ยผมบอกเลยนะคลิป run ไปอ่ะไม่เกิน สองสาม วันน่ะลูกค้าเขาก็จองกันแล้วนะครับเพราะว่าเป็นของ rare นะนานๆมาทีนะครับแบบนี้ใครสนใจทักมาได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ มาดูโซนนี้กันบ้างเข้าใหม่คันนี้เลยสดๆร้อนๆเพิ่งเข้ามาเมื่อวานยังไม่ล้างเลยนะครับสำหรับ ซี เอช อาร์ ตัว Minor Change อันนี้เป็นสีขาวมุกครับ ปี สิบเก้า เราสังเกตได้ยังไงว่ามันมันมัน Minor Change หรือเปล่า คุณดูล้อ ถ้าคุณได้ล้อ สิบเจ็ด ลายแบบแบบเนี้ยโครเมียมตัดดำเงาอ่ะแบบเนี้ยนะครับจะเป็นตัว Minor Change นะครับมันเริ่มที่ปี สิบเก้า ครับอ่าแต่ถ้าเป็นล้อแบบสีอลลอยอ่ะจะเป็นตัวปี สิบแปด นะครับยังไม่ Minor Change นะครับคันนี้ราคาดีครับป้ายแดงออกมานู่นอ่ะล้านกว่าบาทล้านหกหมื่นนะตอนนี้ราคาเหลือเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันครับคุณได้ปี สิบเก้า ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่ง ประมาณนี้เนาะนะครับอ่าได้ ซี เอช อาร์ นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัวมิดฟังก์ชันครบครับนี่ให้ดูนะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย มา ภายในสวยงามน่าใช้ครับ push start มีให้แล้ว cruise control มีนะครับปรับตัวเรือนไมล์แรงต่างมีไมล์แสนหนึ่งนะคันนี้เบรกมือไฟฟ้าแล้วกล้องถอยจอ touch screen แอร์ปรับแยกฝั่งซ้ายขวาเบาะหลังพับได้นะครับเป็นทรงเหมือนแฮชแบ็กอะนะครับเป็นจริงมันเป็นเขาเรียกว่า เอส ยู วี crossover นะครับยกสูงเบาะหลังพับได้นะครับพื้นที่อเนกประสงค์ได้นะแล้วก็เป็นทรงสปอร์ตคูเป้ผมบอกเลยว่าโฉมเนี่ยนะครับได้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะของ Altis อ่ะมันเลยได้ความทนของ Altis ติดตัวมาด้วยนะครับประหยัดน้ำมัน สิบหกจุดหก โลลิตรนะเราได้เป็น เอส ยู วี crossover ยกสูงคุ้มค่าน่าใช้แน่นอนมานะครับดู Altis กันต่อนะครับ Altis โฉมใหม่ทยอยเข้ามาเยอะ โฉมเนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนนี้มันขายดีอ่ะขายดีกว่าโฉมปี สิบเจ็ด สิบแปด นู้นอ่ะนะครับช่วงนี้โฉมเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งเพชรยนต์ขายเกือบเกือบสามสิบนะครับโฉมนู้นอ่ะขายประมาณสิบ สิบห้าคัน up ประมาณนี้นะรวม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 เราขายประมาณห้าสิบคันนะครับสำหรับ อัลติสนะครับบางเดือนก็สี่สิบห้าบางเดือนก็ห้าสิบบางเดือนก็สี่สิบสองอะไรแบบเนี้ยปนๆกันนะครับแต่เฉลี่ยโฉมเนี่ยขายดีที่สุดครับเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้นะครับมีติดจองไปสามคันนะครับคันปียี่สิบเอ็ดอะติดจองไป ติดจองไปสามคันมีปียี่สิบเอ็ดสีเทาดำนะครับลูกค้าจองไปแล้วนะที่เคยลงคลิปไปนะครับแล้วก็ปียี่สิบเอ็ดสีบลอนด์ไมล์ประมาณแสนหนึ่งอ่ะลูกค้าก็จองไปนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับที่ไมล์น้อยอ่ะไมล์สี่หมื่นหกพันลูกค้าก็จองไปเมื่อวานนี้วันเดียวติดจองสามคันนะสำหรับโฉมนี้ที่เป็นปีสิบเก้าขึ้นไปถึงยี่สิบเอ็ดครับอ่ะมาดูนะฮะคันนี้นะครับทะเบียนระยองเนี่ยแต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกทมให้คันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่น ครับไมล์ แปดหมื่นสองพัน กิโล หนึ่งจุดหก รุ่น G ครับปีสิบเก้าปลายปีไมล์แค่ แปดหมื่น นะครับคันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณสัก แปดพันสามร้อย นะตลอดสัญญาครับนี่สวยงามน่าใช้เดี๋ยวผมเปิดภายในให้ให้พี่ๆดูนะครับนี่ใบประวัติศูนย์อยู่ครบๆเลยนะคันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มาประมาณ สองสามพัน โลเองอะนะครับภายในก็สะอาดสะอ้านแบบนี้ เพิ่งเข้านะยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับสวยกริปมีแอร์หลังนะครับแอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบผมบอกเลยถ้าใครอยากได้ Altis สักคันน่ะแล้วลังเลอยู่อะระหว่างโฉมปีสิบแปดกับสิบเก้า ยี่สิบอะคุณได้มาทดลองขับที่เพชรยนต์นะผมมั่นใจคุณจะเอาโฉมนี้เพราะมันผ่อนแพงประมาณแปดร้อยอะไรเงี้ยนะแต่โหสมรรถสมรรถภาพมันสมรรถนะนะครับดีกว่าเยอะอ่ะคันนี้ต่อคันคันต่อไปถ้าอยากได้ราคาที่มัน drop ลงมานะจากอันนี้สี่แปดเก้าเนาะอันนี้สี่หกเก้าครับไม่ มีสองคันเข้ามาทะเบียนมันใกล้ๆกันเลยสี่สามสามสองกับสี่สามสองสองคันนี้ไมล์แสนสี่อีกคันหนึ่งไมล์แสนสามครับแสนสามสามพันคันนี้ไมล์แสนสี่พอดีนะครับราคาเท่ากันสี่แสนหกหมื่นเก้าพันฟรีดาวน์ผ่อนไม่ข้าม แปดพัน และผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย ตลอดสัญญานะครับใครสนใจนะครับก็ราคาประหยัดอ่ะคุณทักมาได้เลยโฉมแบบเนี้ยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานี่คันนี้ขอนำเสนอนะใครกำลังอยากอยากได้ Vios สักคันนะครับนี่เลยนะครับสีออกน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลอ่ะเป็นเฉดเนี้ยนะครับมีแค่โฉมนี้นะโฉมอื่นเขาไม่มีเฉดนี้แล้วนะครับสวยงามน่าใช้นะไมล์ประมาณแสนแสนกว่าแสนต้นๆอ่ะนะครับแต่คันนี้ หนึ่งจุดห้า รุ่น E เป็นปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด ราคาโคตรดีครับราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะผ่อน ห้าพัน กว่าบาทอ่ะนะครับข้อดีของมันเลยนะที่มันเป็นปีจดสิบแปดอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมเวลาจัดไฟแนนซ์นะครับเขาจะคิดตามปีจดอ่าเขาคิดตามปีจดเท่ากับว่าแต่ว่าต้องไม่เกินสองปีนะเช่นอ่า สิบเจ็ดจุดสิบเก้า แบบเนี้ยเขาจะตีเป็นปีสิบเจ็ดแต่ถ้า สิบเจ็ดจุดสิบแปด เขาจะตีเป็นปีสิบแปดครับเพราะเขาถือว่าเป็นรถที่ปลายปีอะนะครับเราก็จดต้นปีอะไรแบบนี้เพิ่งเข้านะยังไม่ล้างเลยนะครับคันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทคุณได้ Vios เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย Minor Change แบบนี้นะครับเป็น Gen สามนะ Gen สุดท้ายนะครับสวยงามน่าใช้แบบนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทคุ้มแน่นอนสนใจติดต่อครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง Camry ไหม ปียี่สิบไปเลย สองจุดศูนย์ นะครับ G นะสวยงามน่าใช้ป้ายแดงล้านสี่ครับตอนนี้ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน แต่คุณได้ปียี่สิบนะรถมันแค่ประมาณ สามสี่ ปีเองอะนะครับสามปีกว่าๆนะครับมี cruise control เป็นแบบ Adaptive นะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับกล้องถอยจอ touch screen มีให้ครบนะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วภายในได้เป็นสีดำทรงสปอร์ตมีตัวเมมเบาะได้นะครับมี บี เอส เอ็ม นะครับที่มองคนข้างๆว่าใครเขาจะมาแซงเราหรือเปล่าข้างหลังมีแอร์หลังครับมีที่วางแขนมีม่านไฟฟ้าหลังมีม่าน manual ข้าง คันนี้ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนสัก หมื่นสองพัน กว่า เจ็ดสามเก้านะฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสองพัน กว่านะครับใครอยากได้ทักมาครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะครับทยอยเข้ามาหลายคันเลยยาลงยาลิสเนาะนี่ตะกี้เราไปดูเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะขอพามาดูยาริสกันบ้าง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เองคุณไมล์สามหมื่นปียี่สิบ ถูกไหมนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทอะนะครับสามเจ็ดเก้าผ่อน หกพันสามร้อย นะฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสามร้อย ครับคุณได้รถใหม่ๆปียี่สิบแบบนี้ไมล์สามหมื่นสี่พัน นะครับรถมือเดียวนะครับรถบ้านมือเดียว หนึ่งจุดสอง สปอร์ตโคตรสวยผมบอกเลยนะได้สีแดงนะครับใครชอบสีแดงรีบมาจัดนะครับนี่ใบปอศูนย์ก็ห้อยอยู่แบบนั้นกล้องถอยเบาะหนังจอ touch screen นะครับมีให้ครบกล้องถอยเบาะหนังจอ touch screen นะครับแล้วได้เป็นทรงแฮชแบ็กแบบนี้ นี่อย่างเท่นะครับเอานะเอามาดูคันนี้กันนะครับจองแล้วนะครับบอยนะครับอ่าลูกน้องผมเองนะครับจองไปแล้วนะครับจริงๆลูกค้าจองตั้งแต่รถยังไม่เข้านะคันนี้นะครับสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด ไฮบริดอ่าไฮบริดไฮนะท็อปสุดปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ครับไมล์แสนสองครับทะเบียนเจ็ดสี่เก้านะคันนี้นะครับลูกค้าจองแล้วนะจองตั้งแต่รถยังไม่เข้าอะครับอ่าผมจะมี ห้องจัดซื้ออะที่แบบเขาซื้อรถคันไหนได้อะเขาจะส่งมาก่อนเนาะผมก็จะส่งให้ลูกค้าเลยนะครับลูกค้าคนเนี้ยเขารอมานานนะรอมาเป็นเดือนนะครับคันนี้เข้าส่งรูปปุ๊บโอนจองโอนจองมา ห้าพัน นะครับจบเลยซื้อสดนะครับซื้อสดเดี๋ยวเดี๋ยวรอมารับรถนะครับประมาณสิ้นเดือนนะแต่เขาจะมัดจำเพิ่มมาอีก อีก สองสามหมื่นนะครับจะมัดจำเพิ่มมานะครับตัวท็อปสุดครับมี navi นะมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนนะครับแอร์ดิจิตอลออโต้เบาะหลังพับได้ล้อแม็กลายพิเศษสำหรับตัวไฮ แล้วเดี๋ยวนะครับประกาศก่อนประชาสัมพันธ์ก่อนใครยังอยากได้ Altis ไฮบริดนะเดี๋ยวมีเข้ามาอีกสองคันสีเทาดำหนึ่งคันสีบรอนซ์หนึ่งคันนะครับมีไมล์เจ็ดหมื่นมีไมล์เก้าหมื่นกำลังเข้ามานะครับสองคันตัว Entry กับตัว Mid ราคาอยู่ที่ห้าห้าเก้ากับห้าหกเก้าปีประมาณยี่สิบนะครับเดี๋ยวเข้ามาสองคันติดตามได้เลยหรือทักมาได้นะครับเดี๋ยวส่งให้ดูก่อนคันนี้เซียนต้าราคาจำไม่ได้นะครับเพิ่งเข้าราคาสคบยังไม่มีเลยเห็นล้อแบบนี้เป็นตัวท็อปครับตัว V ที่เป็นเบาะไฟฟ้าซ้ายขวา ปีประมาณสิบแปดหรือสิบเก้าได้แหละใครสนใจทักมาครับเดี๋ยวส่งรูปให้ดูส่งราคารายละเอียดให้ดูสำหรับเซียนต้าคันนี้อันนี้ก็เพิ่งเข้านะครับราคายังไม่มาเหมือนกันช่วงนี้นะผมบอกเลยว่าไอ้นาวาร่าเนี่ยครับ Black Edition เนี่ย สองจุดห้า E สองจุดห้า อี แอล เนี่ยทั้งออโต้ทั้ง manual เข้ามาเยอะมากนะแบบเนี้ยปีประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ ราคามัน สามแสน กว่าเองครับ นะตัวตัว cab นะนะครับราคา สามแสน กว่าเองเผื่อใครชอบเนาะตัวแต่งให้แล้วกระบะแดงอะนะครับแล้วก็มีคันนี้หรือเปล่านะที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เนี่ยสี่แปดเก้านะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้ อี แอล นะ อี แอล คือตัวท็อปของนาวาร่าเขานะครับคันนี้ Black Edition นะครับเป็นตัว อี แอล นะ Black Edition ตัว อี แอล คันนี้เกียร์ออโต้ครับไมล์ประมาณ หกหมื่น หรือ แปดหมื่น เนี่ยแหละนะไมล์ หกหมื่น หรือ แปดหมื่น เนี่ยแหละนะครับป้ายแดงออกมานู่นนะเกือบล้านอ่ะตอนนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ได้เกียร์ออโต้ครับย้ำเกียร์ออโต้ อี แอล ตัวท็อปนะนะครับ Black Edition มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนมีเบาะหนังนะฟังก์ชันครบๆนะครับใครสนใจทักมาได้นะสำหรับสี่ประตูเกียร์ออโต้นิสสันนาวาร่า สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ครับอ่ะคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี ศูนย์หกจุดศูนย์เจ็ด Space Wagon สนใจทักมาได้นะราคาประหยัดแบบนี้คันนี้เตรียมปล่อย คันนี้เป็นตัว manual นะ manual ตัว E Black Edition ตัว E นะครับนี่ Black Edition ตัว E แบบนี้นะครับอ่าเพิ่งเข้าเหมือนกันนะครับรอปรับสภาพให้พร้อมใช้ก่อนนะครับเอาใครสนใจรุ่นไหนคันไหนทักมาได้ยาริสไหมยาริสสีบอลครับสองหกสองแปดนะคันนี้สองหกสองแปด สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันไม้สองหมื่นนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันหนึ่ง ผ่อน เจ็ดพันหนึ่ง นะครับได้ยาริสตัวสปอร์ตนะครับปียี่สิบเอ็ดไมล์ สองหมื่นหนึ่ง แบบนี้สีบลอนด์นะนานๆมาทีส่วนใหญ่มันจะมาสีขาวสีแดงสีดำสีเทาดำเนี่ยสีบลอนด์มันมีน้อยสุดแล้วนะครับจริงๆสีบลอนด์ถ้าเป็น Altis มีเยอะสุดเนาะแต่ถ้าเป็นยาริสจะมีน้อยที่สุดนะครับอ่า Fortuner Legender ก็มีนะเผื่อใครสนใจนะครับผมไม่ค่อยได้ขายหรอกแต่ถ้าใครสนใจทักมาได้นะครับขายหมดนะครับแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายนะสำหรับ Legender สีดำเท่ๆแบบนี้เอาเดี๋ยวดูราคาก่อนหนึ่งล้านห้าหมื่นครับปียี่สิบสองไมล์เจ็ดหมื่น สองจุดสี่ จี นะครับ สองจุดสี่ จี นะสำหรับ Legender แบบนี้อ่ะมาดูคันนี้กันต่อนะครับแปดห้าหนึ่งสี่ แปดห้าหนึ่งสี่คันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่น ปีสิบแปดไมล์แสนสาม ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทนะครับแล้วคันนี้ล่ะสีขาวนะสีขาวน่าจะเป็นตัวมิดหรือเปล่าอ่าใช่ตัวมิด สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปีหนึ่งเก้าไมล์แสนสองนะครับตัวมิดก็จะมีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนให้ครบเบาะหนังให้แล้วนะครับแต่ถ้าตัว E ยังไม่มีนะยังไม่มีจอไม่มีกล้องไม่มีเบาะหนังซื้อทีไปตัวนี้ก็ได้นะครับเอ้ามาดูคันนี้กันทะเบียนโคราชครับห้าห้าศูนย์ ยาริส หนึ่งจุดสอง สปอร์ตราคาไม่รู้นะครับสคบไม่มีนะครับเดี๋ยวบอกราคาให้รถมันเพิ่งเข้าเมื่อวานเองนะครับเพิ่งล้างน้ำเปล่าเสร็จใครสนใจยาริสทักมาได้นะสีขาวแบบเนี้ยโอ้โหมีตั้งแต่ปีเนี่ย ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามอ่ะจนโฉมใหม่ครับหน้าใหม่ก็มีนะครับราคาก็จะสามกว่าจนถึงสี่กว่าคันนี้คันนี้คันนี้นะครับอ่าไอตัวเขาเรียกว่า ซี อาร์ วี นะครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ อี นะสีเทาดำไมล์ประมาณแสนแสนห้าแสนสี่แสนห้าแสนหกประมาณนี้นะครับคันนี้ป้ายแดงออกมาล้านนู่นอะล้านสี่ล้านห้าตอนนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เออปี สิบหกจุดสิบเจ็ด เอาดีนะครับคุ้มนะไปขับเท่ๆขับนุ่มๆขับหล่อๆนะสไตล์รถครอบครัวนะครับห้าที่นั่งแบบนี้นะไปใช้ต่อได้เลยนะครับสวยงามน่าใช้นี่เพิ่งเข้าครับเป็นตัวอะไรเขาเรียกว่า X X Urban นะครับที่มันเป็นยกเป็นแบบชุดแต่งพิเศษอะครับทะเบียนขอนแก่นแต่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้นะยาริสตัวพิเศษครับสี่หกสามหนึ่งราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สี่เจ็ดเก้า ครับไมล์ สามหมื่น นะครับปียี่สิบสอง สี่เจ็ดเก้าไมล์ สามหมื่น ปียี่สิบสองครับสวยงามน่าใช้คุ้มพี่ๆแน่นอนนะสำหรับคันนี้คันนี้ที่บอกไปเมื่อวานติดจองและลูกค้ามาจองนะครับแต่ไม่รู้ว่าจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือเปล่าใครสนใจก็ทักมาได้อ่ะโซนนี้ก็รถทยอยเอ่อรอปรับสภาพรอปล่อยคันนี้ก็ติดจองแล้วคอร์สสีดำคันนี้เก้าหกศูนย์นะครับ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมนะครับไมล์ แปดหมื่น โคตรสวยเหมือนกันนะครับมีซันรูฟแล้วนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะสำหรับโฉมนี้ปีสิบแปดปลายปีจดสิบเก้าครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะตัวท็อปแบบนี้นะครับใครสนใจรุ่นอื่นๆนะครับสามารถทักมาได้นะครับศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่วันนี้พาพี่ๆมาอัปเดตรถเข้าใหม่หวังว่าจะชอบกันนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆแบบนี้ถ้าอยากได้เนาะรถรุ่นอื่นนะมัดดงมัดด้านะครับคลิปที่แล้วถ่ายไปแล้วเนาะตรงนี้นะครับหรือรถกระบะนะครับแคปเตี้ยนะครับแคปเตี้ยหรือเนี่ยเกียร์ออโต้นะครับยกสูงนะมีนะ แคปยกสูงออโต้แคปเตี้ย manual ปีใหม่ๆ ไมล์หมื่นเดียวอะไรแบบเนี้ยนะครับมีนะรถกระบะนะครับมีประมาณสัก ผมว่า สี่สิบห้าสิบ คันอะนะครับรวมๆกับเนี่ยถ้าเป็นรถครอบครัวก็ประมาณสักห้าสิบคันนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะสำหรับรถครอบครัวครับมีทั้ง มิว เอ็กซ์ Fortuner นะ Pajero อะไรแบบเนี้ย Pajero ถูกสุด สามแสนสอง อะนะครับสนใจทักมาได้ครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะการอัปเดตรถเข้าใหม่แบบนี้หวังว่าจะชอบกันเนาะรถกระบะนาวาร่านะมีเยอะนะครับทยอยเข้ามาเป็นรุ่นอีกอีกรุ่นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะครับหรือถ้าคุณอยากได้แจ๊สปีสิบเก้าแบบเนี้ยสามเก้าเก้าเองอะนะครับสามเก้าเก้าปีสิบเก้าจุดยี่สิบนะครับผ่อน หกพันเจ็ดร้อย นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาเอาประมาณนี้ดีกว่าวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ